ในเรื่องของพรบร่างฝุ่นพิษและมลพิษข้ามแดนนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะนำเรียนแล้วก็เป็นข้อมูลในการตอบคำถามต้องนำเรียนว่าในฉบับของพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้นำมาร่วมประกอบการพิจารณาหรือยื่นในสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นเรื่องของ ขั้นตอนของไทม์ไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องของระยะเวลาเราได้ส่งกลับมาที่สรนเนี่ยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 5 ที่ผ่านมานะเวลานั้นที่เราได้กลับมาเนี่ยก็ประมาณ 2:45 นาทีแล้วนะครับ ก็ทำให้ในร่างที่จะ มาพิจารณาหรือรอรับฟังความเห็นจากหน่วยงานอีก 7-8 หน่วยงานเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะทันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการที่เราประชุมวิปรัฐบาลเมื่อวันที่ 8 นะครับ ประชุมครม.เมื่อวันที่ 9 เนี่ยก็เราก็เอาจน last minute แหละครับว่าจนสุดท้ายที่ว่าเราจะได้ขอทุกร่างนะครับบรรจุเข้าไปในชั้นกรรมาธิการวิสามัญให้จงได้ ตัวเล่มที่ได้มานะครับมันเรื่องของไทม์ไลน์มากกว่าเรื่องของระยะเวลาในการที่จะต้องตรวจสอบและส่งให้ทุกหน่วยงานเนี่ยให้ความเห็นกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ถ้ามีเอกสารใดที่ยังไม่ได้รับเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบรัดกุมและครบทุกมิตินะครับ ก็คงจะให้ท่านลงนามไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนของความถูกต้องกฎระเบียบข้อบังคับร่างของฉบับของพรรคก้าวไกลจะถูกตีตกใช่หรือไม่ อันนี้ต้องขอแสดงอย่างชัดเจนนะครับว่าประเด็นตรงนั้นหมดห่วงได้เลยนะครับ ด้วยความจริงใจความตั้งใจ และเป็นนโยบายหลักๆของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องการจะแก้ไขปัญหานี้ สาระใหญ่ของพรบของพรรคก้าวไกลจะถูกตีตกไปไม่ถูกมาพิจารณาอันนี้ขอให้สบายใจนะครับว่าไม่มีประเด็นนั้นแน่นอน ทุกข้อมูลทุกไฮไลท์ของฉบับร่างของพรรคก้าวไกล กลับจะถูกมาพิจารณาอย่างเข้มข้น เสริมและเติมเข้าไปด้วยซ้ำไป และรัฐบาลชุดนี้ของท่านเศรษฐาทำงานอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่นะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์เรานำมาใช้นำมาพิจารณาทั้งสิ้นทำไมไม่เอาเข้าไม่ประกอบร่างนะครับ อันนั้นอยากให้มองเป็นเรื่องของขั้นตอนในระเบียบข้อบังคับในแง่ของกฎหมายนะครับ เป็นเรื่องของไทม์ไลน์ล้วนๆครับว่าการทำงานมันต้องมี step มีขั้นตอน ของในบริบทนั้น ทุกร่างที่ประกอบเข้ามารวมถึงภาคประชาชน 20,000 กว่ารายชื่อ จะนำมาเป็นผลิตออกมาเป็นพรบอากาศสะอาดฉบับของประเทศไทยเพื่อคนไทยครับไม่ใช่ฉบับของพรรคการเมืองใดนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้ครับ